หลังจากที่แฟนๆลุ้นอย่างหนักถึงความสัมพันธ์ของคู่จิ้นเบสท์ รักษ์วนีย์กับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักและเสิร์ฟความฟินให้แฟนๆได้เห็นอยู่ตลอดล่าสุดเจอตัวสาวเบสในงานบวงสรวงละคร ตามหารักที่เธอลืม เจ้าตัวก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า จริงๆ เป็นเพื่อนกันมา 2 ปีแล้ว รู้จักกันปีที่แล้วปีนี้มาทำโปรเจกต์ด้วยกันมากขึ้นตั้งแต่ถ่ายญาติมก่อนหน้านี้รับงานไลฟ์คู่แล้วมาตอนนี้ทำตลาดเขาเรียกว่าเทศกาลส่วนที่คนเชียร์ก็งงเหมือนกันว่าทำไมคนถึงมาเชียร์ตอนนี้เคมีเหมือนเดิมด่าไม่ได้เหมือนเดิมด้วยคนว่าปีที่แล้ว เราจะเสียงดังหยุมหัวกันแต่พอมาตอนนี้ทำปุ๊บแล้วคนที่จิ้นก็กลายเป็นมาว่าไม่น่ารัก เลยทำไมไม่พูดกันดีๆคอมเมนต์ที่เขาว่าเป็นเรื่องโวยวายเราจะชอบแกล้งกันแล้ว พอบิ๊กเขาทำไม่ได้เราก็แบบโอ้ยอะไรเนี่ยบิ๊กซึ่งหนูเป็นแบบนี้กับเพื่อนอยู่แล้วเราเคยไลฟ์ตั้งแต่ปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ แต่พอมีคนจิ้นเยอะ ก็จะมีคอมเมนต์ขึ้นมารัวๆว่าพูดดีๆ ส่วนคนที่เชียร์คงอยากจะได้แต่โมเมนต์หวานๆเงินมากพอทำได้เราทำให้ตลอดรู้อยู่พอเราเสิร์ฟไปเขาก็รับไง จะโทษหนูไม่ได้นะรับส่งทั้งคู่ถามว่าเขาเสียอาการไหมอันนี้ ไม่รู้เลยต้องไปถามเขาหนูก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าจริงหรือแกล้งอันนี้เรื่องจริงหนูดูไม่ออกตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเขาเป็นแบบนี้ของเขาอยู่แล้วนะหมายถึงว่ากับเรานอกกล้องก็เหมือนกัน แต่ว่าเวลามีกล้องหนูเข้าใจนะ เพราะว่าถ้าทำอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวนี้คอมเมนต์มันค่อนข้าง sensitive มาก เพราะคนมันจิ้นเยอะตัวบิ๊กเองก็ safe เราก็ safe โมเมนต์หวานๆแต่ก่อนก็ไม่ได้ขนาดนี้ก็ด้วยความเป็นเพื่อนมันก็ไม่ต้องเสิร์ฟอะไรเยอะ แต่พอมาเป็นคู่จิ้นคนก็จะคอมเมนต์ป้อนกันหน่อยตอนนี้ เหมือนแฟนคลับเขาจิ้นแต่ว่าหลังกล้องปกติมากคุยกันปกติถามว่าเขาเคยจีบไหม อันนี้ตอบตรงๆหนูก็ไม่รู้สึกว่าไม่ได้จีบอะไรไม่รู้จีบคือมันต้องคุยทุกวันใช่ไหม แต่เราก็ไม่ได้คุยทุกวันขนาดนั้น ก็เลยไม่รู้มันก็ต้องถามทำอะไรอยู่กินอะไร อย่างแต่ก็ไม่มีใครส่งหาหนูเลยเรื่องจริง เพราะคนเข้าใจว่าเราเป็นแฟนกับผู้ใหญ่บ้านไง เขาก็เลยไม่กล้าเข้ามาจีบ พ่อหนูก็พูดแบบนี้พ่อบอกว่าคนจิ้นกันเยอะจังใครจะกล้าจีบถามว่ามีผลไหมถ้าผู้ชายที่ดูอยู่อาจจะคิดแต่ว่าตัวหนูมองว่าไม่เกี่ยวถ้าเขามาคุยมาจีบมันคือตัวเราหน้ากล้องก็คือหน้ากล้องตัวเราก็คือตัวเราเขาต้องกล้าทักมาส่วนซ่อปกจริงๆขาวตี๋ดำคมเข้มไทยบ้านอินเตอร์อะไรอย่างนี้หนูไม่ติดเลยนะหล่อก็โอเคมีความผู้นำรุ่นพี่โอเคเลยตอบโจทย์